ปัดนี้วันที่23มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่54ที่ข้าพเจ้าในนุพุรุจันคอยขอถวายเสียงสวดสาร,รยายพระสวดพระบริษรและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติสะระลึกได้มีแมาทีจดจ่อในอัขร,ระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทกาปารตัตนาไตอรังสมาสมุโธพร,ระกว,วาผู้ตามพร,ระกว,วาต้อภิวาเทมีสวาคาโตพระกวตาธรรมุรมังนามาัสมีตุปติปโนพระกวตุทราบว่ตั้งโคตั้งคังนมามีบทที่สองบทสดบทป,ปูชาพระไปรีพินาอรังสมาสมุโธพร,ระกว,วาอรังสมาัมุโทโธสุจีรังปรินีคุโตคุเนหิทา,าลาโนธานีปนัลลมีหิจะทิสติ ยาวาชีวังอาหารพูดทังธรรมังสังฆังสารนังฆาโตปูเชมิรันตนตะยังธรรมังจะรามิโสธินา,าบทที่สามบทสดจุมนุงเทวดาสามันตาจาักรวเลสุอตาาัตตาลาคัจฉันตุเทวตาสาัจธรรมมุนีราชาสารสุนันตุแตกโทสตก โมขัดทางสักเคกาเมจรู้ไปคิดดีสิกละตเตจ,จนวลิเควิมานติปเปรละเตจคาทมิตรลววนอาหานี่แ่หาตุมิเกเตพูมาจใจยังาาาต,ตูเทวจรละตลวิเศเมียค่ะแสดงวาคาติดตั้งตาสันติเกย่ยงมุนีวลาวัจานะ่าทาวงมิตรนันตุทธรรมตมินาคารุยยมาตันตาธรรมะตวนนกาโยังมตันตาธรรมส่วนนากาโยัมตันตาที่สี่บทสวดุพา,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 าพันธมการ นามตตสสะพะวะโตละตัสมาสมุทตสนนมุตัสสะพะวะโตละตัสมาสมุทตัสสนนามตัสสะพพะวะโตละตัวสมาสมุทตะสันี่หาทตสารนาคบพัตตพุทังสารนังชามิธัมมังสารนังชมิสังัสารนังชมิทุติยมีพุทธังสารนังชา่มิตุติยมิธัมมังสารนังชามิทุติยมิสังขังสารนังชามิตัยมิพุทธังสารนังชัมิตัยมีธัมมังสารนังชัมิตัดยมิสังังสารนังชามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยคตานะที่มีสารนังอัญญ ตัาภะทานติเมสละนังอัญญธรรมโมเมสละนังวังเอเตนะสัจเจวเจนะสุติเมหุนตุตัาภะทานติเมสละนังอัญญังสังโฆเมสละนังวังเอเตนะสัจเจวเจนะสุติเมหุนตุตัาภะทาบทที่เจ็ดบทสวดติระตัณหปะนามคาถาพุทธังนัมเมรัตนณูตตาตัลีระจิตตังธรรมังนัมเม รัตนาภูตาวิสุทธิสารังตังคังนมัมเมรัตนาภูตาสุสีระติจิเอตังนัมเมระตานารัตนาัตตายาวะหังสัมมาสัมโมสัลิตวัคตุวิเสสภูตังอัญโยยาฤุตะคุณะโยคะาวสัปปะ วัตังอตสุมิสะยัมหิปิตเตวะยาถาติทันเตเอกังวินาตะทิตเรเตสะมาสัมภเวนโลเกตทาจิจ,จัจเเลนะจะปาะตุภูตังคัม ปีระยานะปีระยังอสุตุตตถังวินยูหิปันทิตาชะเนหิวิชัญญาลูปังโลกรัรมหิเกหิตจิกะตันจุปะละพะนียังเกสันจิตุสุจุวิตังคู นักกายะตายยนาเมหิเยวาจนาตายะวิสุทธิสุวิสุธรรมปิสมโมปะสัตังมานสาิสุทธาะสาทะฐานังปุญญติกานะนามาสมุต ตมามะปุณณภูมังทุกขาปะมุลจัหนาโมขสะสารังคาตาังปูชาหะเหสุปะละมังอภิปูชาเนยังนิพานะตัจิกิริยายุปะนิสะยัตถังสัมมากิ เลสะมะตาโพทะนาสิทธิยาจะตาชุฮิอัตตะกุสะเรหุปะเสวานียังปาเนหิจาปิจารันังคัตมะนีปะเนวะตะสมาหิตังตินาตะนัง สารังคะตรรหะลาตินที่วังขณนเนสุนะมัสมานาปูเชมาจาปิสะสตตังตุปะคันนาจิตาตัตานุป,ปาลิจะลิยาสัตาตัตจะคุญเยนะ ตัทธสุกะเตนะสุขีสุขีพะเวมุเตเจนะตัทธะตัจัตถาปิสุวัสิหุนตุโยเจธะธรรมาวินะยัมิปันมานภูโตโลกุตตะลาพิสะมะโยนิยโต โปโพอชังตัสโสปนิสสะยะกยายะอัยมปิโหตุวัสตุตะเยปะลิจิตโตตุปะสาธการโลโบที่แปดบทส่วนหน้ามกาลัสิทธิคาถาโยจกุมามโมหะมาลาปะ กัสโถตามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลังสปาสาวินิโมจทันโตปาเปสิเกมังชนะตังวิเนยังพุทธังวะลันตังสิรสา,ามามิโลกัสสนาถันจะวินายกัญญา อันเตชะสาเตชัยาิสิทธทิหุนตุสับพันตะลายาจาวินาตะเมนตุทมโมทาโยทาโชโยวิญาตัสาวัตถุทัศเส,สิโลกัสะวิสุทธิมังคังนิญญานิโกธรรม,มะทารัตสา,าลีสาธ ว่าโหสันติกะโลสุกินโนทรม,มังว่ารันตังาศีลสานามามิโมหะป,ปะทาลังอุป,ปัสสันตะทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทิหุนตุตปันตลายาจะวินาตะเมนตุตัธรรมมเสนาสุขาตานุโคโย โตกัสปาคูปากิเลเลสะเจตาสันโตสายังสันตินิโยชะโกจะตวากาตัมธรรมทีทีตังกาโลติ สังฆังวันตังศิลัสาน,นมามีพุทธ,ธานุพุธทธังสามารถศีลาทิถิงตันเตชะสาเตชะยะสิที่โหนตุตพันตลายาจาวินาตามเมนตุบทิ้าบทสวดนมโมกาลัตถะคาถานโมอาหาโตโสมตัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนโม,มอุตตะมะธรรมมัสสะสวาขาตัสเววสวะเตนิธานโม มหาสังคัสสาปิวิสุดทธาสีระทิทิโนนโมโอมาตายรัตทัสสะพระตนัตสตยัสสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตัยัสปินโมกา ปะพาเวนาวิคันฉันตุปัตถา,านโมกาลานุภาเวนสุวัติโหนตุสัพพะทานโมการัสเตเชนาวิทิวิธิมหิโหม,มิเตชวา